อะไร
ใบแจ้งหนี้
โอ้ โน ไม่ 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 ผิดละ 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 บ่แม่นละ วันนี้จะมาเล่นทายปัญหาต่อคำสุภาษิต
โอเค
มาเล่นนำกันบ่
ก็ได้
เป็นหนูเป็นนักเรียน หมู่น้อยก็ต้องรู้จักเนาะ แม่นบ่
ครับ
มาฝึกทบทวนวิชาเรียนกันมื้อนี้ เอาแบบใด เอาต่อคำเนาะ ไผจะเป็นคนเริ่มก่อนดี
แม่เริ่มเลย
แม่เอาสุภาษิตนะ
โอเค
ตอบให้มันได้นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง คันผู้ใดตอบบ่ได้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเอา
บ่รู้
เฮ็ดเข้าบ่
ก็ได้
เออ โอเคครับ เริ่มต้นเลยเด้อ แม่ถามว่า ในน้ำมีปลา หมู่น้อยก็ตอบว่า
ในนามีข้าว
เออ เยี่ยม ถูกต้อง ในกระเป๋ามี ในกระเป๋ามีหยังเอา ติ๊กตอก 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 เอาคิด คิดได้บ่ คิดดีๆ นะ ในกระเป๋า
มีเวลาจักวินี่
ฮะ มีเวลาให้ 5 วินาที เอา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ในกระเป๋ามีหยังเอา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
อ๋อ เดี๋ยว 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 ฮะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
อะไร
ในกระเป๋ามีใบแจ้งหนี้
โอ้ โน ไม่ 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 ผิดละ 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 บ่แม่นละ
โอ้ ผิด